ร้านนี้ขายไอศกรีมนะคะ มีทั้งไอศกรีมแบบ ธรรมดา แล้วก็ไอศกรีมแบบ กุลฟี่นะคะ แบบนี้ที่พ่อเขากำลังหยิบให้พ่อนะคะ จุดขายของร้านนี้ ไม่ใช่สินค้าค่ะ ไม่ใช่ไอศกรีม จุดขายของร้านนี้คือเจ้าของร้าน ใส่ทองเต็มตัวไปหมดเลย ทั้งข้อมือ แหวนมีครบทุกนิ้วไหม คนแถวนี้เรียกเขาว่า Golden Man นะคะ ดูคอสิ กี่เส้นก็ไม่รู้เนี่ยพันกันเลย จุดขายของเขานะคะก็คือเขาไม่ได้ขายอะไรที่ต้องใช้วิธีทำ เอาตู้มาตั้ง แล้วก็มี ไอศกรีมมาลง แล้วก็ขาย ขายอันละ สี่สิบ รูปีนะคะ สิบหก บาท ไอศกรีม แล้วไม่ได้ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องผัด ไม่ต้องจัด ไม่ต้องเตรียม แค่ไอศกรีมอยู่ในตู้แล้วก็หยิบขาย สี่สิบ บาท เท่านั้นเอง ลูกค้าก็มาซื้อ เขาก็ มีเวลายืนคุย พ่อพยายามจะถาม ว่ามันหนักเท่าไหร่ ไอ้ตรงข้อมืออะ ใส่แบบไม่กลัวโดนปล้นเลยนะ ขายของแบบนี้ก็ได้ด้วย ขายของแบบ สินค้าเป็นธรรมดา แต่ว่าหาจุดขายอย่างอื่น คนก็มาดูทองแก แล้วชอบคุยด้วยนะ อยากรู้จังเลยว่าของจริงหรือเปล่า ถ้าของจริงนี่คือ หลายตังค์มากเลยนะ ข้อมือขนาดเนี้ย แต่ร้านแกก็ ไม่ค่อยมีคนเข้านะ ส่วนใหญ่เขาจะ ไปรุม ร้านอื่นมากกว่า เห็นว่าร้านข้างๆเนี่ยคนเพียบเลย พูดถึงเรื่องทองคำแล้วก็มีคนถามมานะคะว่าที่อินเดียเขาขายทองกันยังไง ราคาเท่าไหร่ อันนี้แม่หญิงก็ ไม่ใช่คนเล่น ไม่ค่อย ไม่ใช่คนที่ชอบซื้อของอะไรพวกนี้นะคะ ไม่คนไม่ชอบพวกจิวเวลรี่ ก็ ที่รู้ก็คือ ถ้าจะซื้อก็ซื้อสะสมมากกว่า แต่คงจะไม่ใส่ เขาจะขายอยู่ที่มันจะมีทอง สิบแปด เค สิบแปด กะรัตนะคะ แล้วก็ ยี่สิบสอง กะรัต แล้วก็ ยี่สิบสี่ กะรัต ทอง ยี่สิบสี่ กะรัตคือดีที่สุด เก้าสิบเก้า จุดเท่าไหร่ไม่รู้ เป็นทองเพียวเลยนะคะ เพียวโกล อันนั้นจะราคาดีที่สุดแพงที่สุดก็จะขายอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ หกพัน รูปีค่ะ หนึ่งกรัม อ่ะ ทองที่นี่เขาขายเป็นกรัมนะคะ เขาไม่ได้ขายเป็นบาทเหมือนบ้านเรา ทอง ยี่สิบสี่ เค หนึ่ง กรัมจะตกอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย รูปีค่ะ ถ้าเป็นเงินบาทก็อยู่ประมาณ สองพันสามร้อย บาทค่ะ ส่วน ทองบาทหนึ่งจะกี่บาทลองไปคูณเอาเองนะคะ ไปร้านอื่นมั่งดีกว่า แสบตาทองแล้ว แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ